เขาเรียกอะไรนะ
เห็ดผึ้งแดง
ดีแล้วนะ
น่ะ เป็นแถวเลยค่ะเนาะเป็นแถวเลย
ที่เห็นรัฐอื่นเมืองอื่นเขาเก็บแบบ หวานไหม มันไม่มีใส่แล้ว
เห็ดผึ้งสองดอกกำลังสวยๆเลยจ้ะ เห็ดล็อบสเตอร์เนาะค่ะ ดอกสวยๆเลย
ไหน
เห็ดมันปู ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่นะคะ
ของหนูได้
เห็ดล็อบสเตอร์เนาะค่ะ เยอะมากเลยเนาะเต็มเลยนู่นน่ะ เต็มพื้นเลยเนาะค่ะแต่ มีว่ามันไม่อร่อยเนาะค่ะ ก็ไม่เก็บ นะ นะ เรามีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะกำลังดอกอ่อนๆเลยเต็มเลยเนาะ ใช่หมดเลยเนาะค่ะนะเห็นที่เป็นสีส้มๆโผล่ๆนะ ใช่หมดเลย เห็ดล็อบสเตอร์ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ปีนี้เห็ดผึ้งแดงเยอะมาก เห็ดมันปูค่ะ ดอกขนาดนี้กำลังอร่อยเลยค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ เห็ดดอกนี้ยังยาวเลย เห็ดอะไรเห็ดผึ้งนกยูงเหรอ เดี๋ยวพี่มาไปให้ดูดอกอย่างยาว อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะคะแต่สวยค่ะ สวยงามไหมคะ เห็ดผึ้งแดงดอกกำลังสวยๆเลยจ้ะ